สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกุม 1-15 เมษายน 2567 มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวกุมค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมนะคะ ดาวศุกร์ค่ะนะคะดาวศุกร์เนี่ยจะมา อยู่ในตำแหน่งมหาอุดนะคะในภพการเงินด้วยนะคะชาวราศีกุมช่วงนี้อาจจะมีโชคนะคะ โชคการเดินทางได้ โชคทางไกลได้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวโสดนะคะชาวโสดจะพบรักรักครั้งใหม่ หรือบางท่านมีเด็กมาชอบได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วน ชาวราศีกุมท่านใดที่มีปัญหาในความรักต้องระมัดระวังมากๆนะคะ เพราะว่า ดาวอังคาร ดาวเสาร์ทับลักอยู่นะคะ ซึ่งเป็นดาวศัตรูกันอยู่แล้วด้วยนะคะ ดาวพลัดพรากด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะนะคะ สุขภาพร่างกายของชาวราศีกุมช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อุบัติเหตุการขับขี่ยวดยานพาหนะก็ต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีกุมในเรื่องของความรักจะเป็นยังไงบ้าง เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยไปติดตามนะคะ คลิปทั่วไปนะคะ ช่วงนี้จะมีอะไรโดดเด่นของชาวกุมก็เดี๋ยวไว้ไปติดตามใน คลิปการงานการเงินความรักหนุนคลิปทั่วไปจริงๆนะคะ ความรักที่เปิดไพ่ยิปซีเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยมากๆนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีกุม คู่รักครอบครัวค่ะ คู่รักครอบครัวมีอะไรบ้าง เด่นอะไรบ้างมาดูกันนะคะ คู่รักครอบครัว ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของความวุ่นวุ่นวายนะคะ การเตรียมความพร้อมหรือการเริ่มต้นการอยากจะทำอะไรใหม่ๆได้ แล้วก็คู่รักครอบครัวค่ะ ก็ระวังปัญหาญาติในครอบครัวด้วยนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึง ระวังอาจจะ บริวารก็ได้ด้วยนะคะ เป็นบริวารได้นะคะ ตรงนี้ ชาวราศีกุมนะคะ ใครที่ อยากจะลงทุนธุรกิจนะคะ ธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเดินทาง นะคะ งานฟรีแลนซ์ต่างๆนานานะคะ จะมีโอกาสนะคะ จะมีโอกาส แล้วก็ชาวราศีกุมช่วงนี้จะมีโชคด้วยค่ะนะคะ จะมีโชคด้วยนะคะ จะมีโชค โชคตรงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าหนึ่ง เรียกว่าอะไรดีเอ่ย เลขที่บ้านเลขที่รถอย่างเงี้ยก็ได้ด้วย หรืออาจจะมีโชคในเรื่องของการได้บ้านได้รถ หรือมีเรื่องของการเคลียร์นะคะ การเคลียร์ไปเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะคะ คู่รักครอบครัวนะคะ โอ้ใครรองานนะคะ จะโชคดีมากๆค่ะนะคะ ใครรองานใครที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงงาน นะคะ ก็น่าจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะ ของชาวราศีกุม เพราะว่าเรามองว่าดาวอังคารดาวเสาร์ทับลักษณ์ดาวอังคารก็มาจาก เขาเรียกว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นะคะก็อาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะดาวอังคารก็มาจากดาวเจ้าเรือนกัมมะอีกต่างหากนะคะคู่รักครอบครัวอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่า คุณต้องการทำอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะโอกาสมาอยากจะมีประสบการณ์ใหม่หรืออยากจะมีความสำเร็จทางด้านอื่นแล้วอ่ะก็มีโอกาสเช่นกันใครที่รับจ็อบใครทำงานฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะมีโชคนะคะจะมีโชคชาวราศีกุมช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้ทำบ้านปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้าน นะคะหรือระวังผู้ใหญ่ในบ้านหรือระวังใครก็ได้ในครอบครัวคุณในเรื่องของสุขภาพนะคะตรงนี้หรือตัวเองก็ได้การเดินทางอะไรไปไหนการขับขี่ยวดยานพาหนะอย่าประมาทนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะระมัดระวังนิดหนึ่งส่วนในเรื่องของงานค่ะจะมีความก้าวหน้าจะมีโอกาสแห่งความสำเร็จนะคะจะมีโอกาสช่องทางการเงินใหม่ๆโอกาสใหม่ๆ นะคะโดยที่การที่คุณไปติดต่อกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรอคอยข่าวดีตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราก็มองว่าคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่มอบข่าวดีให้กับคุณนะคะที่ส่งข่าวมาให้คุณหรือคุณจะมีใครเข้ามาสักคนหนึ่งพร้อมช่วยคุณได้นะคะตรงนี้ ยิ่งน่าจะเป็นคนรู้จักคนใกล้ตัวใครก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามี power ได้ทั้งนั้นเลยนะคะของชาวราศีกุม ส่วน ภายในครอบครัวระมัดระวังนิดนึงนะคะภายในครอบครัวระมัดระวังในเรื่องของ เรียกว่าสุขภาพร่างกายค่ะนะคะการผ่าตัดการผ่าเจาะเนี่ยต้องระมัดระวัง นะคะใครที่มีญาติอะไรก็แล้วแต่ก็ไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกายเนี่ยอาจจะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพร่างกายนะคะหรืออาจจะไปพบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องมีเกณฑ์การรักษานะคะหรือชาวราศีกุมช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะถ้าไม่ใช่คนใกล้ตัวนะก็ต้องระมัดระวังตัวเองค่ะนะคะ คู่รักครอบครัวส่วน นะคะบางท่านอาจจะมีข่าวดี ถ้ามองในมุมกลับนะคะมองในมุมกลับอาจจะมีข่าวดีกับบุตรกับบริวารก็ได้นะคะตรงนี้นั่นคือมองในมุมกลับ นะคะส่วน ชาวกุม บางเคสชีพจรลงเท้าค่ะ นะคะชีพจรลงเท้ามีเกณฑ์การเดินทางนะคะการเดินทางพบปะเยี่ยมญาติพบญาติอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะหรือหมายถึงช่วงนี้คุณอาจจะอยากจะปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่นก็ได้ช่วงนี้ข้าวของเครื่องใช้อาจจะมีการเสียหายชำรุดนะคะได้ด้วยข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเครื่องมือสื่อสารอย่างเงี้ยอาจได้ของใหม่ก็ได้นะคะตรงนี้ ส่วน ใครที่อยากจะมาทำงานส่วนตัวอันนี้คืออีกหนึ่งเคสใครที่อยากจะมาทำงานส่วนตัวอยากจะมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะมีโอกาสได้ทำงานส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวนะคะการค้าการขายงานบริการอะไรใดๆก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะโดดเด่นเช่นกัน ช่วงนี้ใครรอเงินเก่าๆ ใครรอเงินเก่าๆใครรอลูกหนี้ ระมัดระวังลูกหนี้เดี๋ยวหนี้นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนรู้จักเก่าๆก็ได้นะคะจะเข้ามาเนี่ย ในเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะอาจจะได้เพื่อนเก่าเข้ามานู่นนี่นั่นคนรู้จักเก่าเข้ามามาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินช่วงนี้การตัดสินใจอะไรใดๆก็พยายามตัดสินใจให้รอบคอบนะคะพยายามตัดสินใจให้รอบคอบถ้าจะให้ใครยืมเงินช่วงนี้ก็อย่าพึ่งเลยนะคะอย่าพึ่งเลย ทีนี้ค่ะนะคะเพราะว่ามัน มีดาว เขาเรียกว่า ดาวพุธดาวราหูเนี่ยนะคะมันยังสถิตภพการเงินอยู่เนี่ยนะคะก็อย่าพึ่งนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดพลาดด้วยของชาวราศีกุมก็ต้องระมัดระวังการถูกหลอกการถูกโกงอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังอ่ะทีนี้มาดูคนที่มีประเด็นคนที่มีประเด็นในบางท่าน ระวังการจบการจากการเลิกกันลานะคะ เพราะว่าดาวอังคารกับดาวเสาร์ทับลักษณ์นะคะก็ระวังการเลิกลาการเลิกลาตรงนี้อาจจะเกิดจากสาเหตุฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มตีตัวออกห่างแล้วหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มมีคนอื่นเข้ามาพัวพันหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คบซ้อนเป็นการคบซ้อนหรือโลกสองใบนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกสิ่งที่คุณไปรับรู้เขาเริ่มไปติดต่อสานสัมพันธ์กับใครคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆอะไรประมาณนั้นได้หมดนะคะของชาวราศีกุมก็ต้องระมัดระวังด้วยการจบการเลิกการลาส่วนใครที่เลิกลามาแล้วนะคะใครที่เลิกลามาแล้วหรือเว้นระยะห่างอยู่ตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากจะคุยหรอกนะคะถ้าคุณเว้นระยะห่างแล้วเป็นฝ่ายเขาเป็นฝ่ายกระทำผิดคุณก็จะรู้สึกว่าการเว้นระยะห่างตรงนี้ กลับมาทบทวนดีกว่านะคะกลับมาทบทวนแล้วก็บางท่านที่เคยอยู่ด้วยกันก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแยกตัวออกมาด้วยนะคะแยกบ้านนะคะแยกบ้านอารมณ์ประมาณนั้นได้แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงของการทบทวนค่ะนะคะทบทวนว่าความรักถ้าความรักแบบนี้มันอยู่บนพื้นฐานของหนึ่งแหละนะคะคบซ้อนแล้วก็มันมองไม่เห็นอนาคตหรือแม้แต่อนาคตคุณไม่รู้เลยว่า มันจะไปได้ดีไหมหรือจะกลับมาคืนดีไหมนะคะช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของคนที่กำลังทบทวนค่ะนะคะหรือหมายถึงคุณอาจจะเบรกในเรื่องของความรักแต่คุณกำลังให้ความสนใจในเรื่องของการทำงานการหาเงินต่างๆนานานะคะเพราะว่าบางท่านรักก็มีปัญหางานก็เกิดการเปลี่ยนอีกก็เลยต้องโฟกัสในเรื่องของการงานได้นะคะสำหรับคนที่มีประเด็น ช่วงนี้ ใครที่ห่างแล้วห่างจริงๆแล้ว อยาก จะมองว่าชาวราศีกุมเนี่ย คุณไม่คาดหวังอะไรแล้วล่ะนะคะอยากจะเพียงแต่ว่าตัวเองอ่ะ อยากจะเริ่มต้นอยากจะมีอนาคตอยากจะมีความก้าวหน้าอยากจะมีความสำเร็จไอการคาดหวังที่แบบโอ้โหจะมีใครสักคน มารักจริงจังมาชอบจริงจังตอนนี้เหมือนกับยังไม่คาดหวังนะคะตอนนี้ยังไม่คาดหวังเหมือนกับคนที่ กลับมาต้องกลับมารักตัวเองนะคะ อะไรจะเกิดวันข้างหน้าเรายังไม่รู้เลยนั่นคือสิ่งที่คุณยังไม่คาดหวังในช่วง15วันนี้สำหรับคนที่จบมาแล้วห่างมาแล้วนะคะการเริ่มต้นโอกาสของตัวเองเท่านั้นค่ะการเปลี่ยนแปลงโอกาสของตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ในบางเคสที่มีปัญหามีประเด็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของรักสามเศร้านะ อยากจะบอกว่า ตรงนี้ขอพูดได้ไหม ไม่คุณก็คู่เรื่องของคู่ก็ได้นะคะระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ นะคะตรงนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของรักสามเศร้านะคะ มาดูค่ะ หรือใครที่บอกว่ามีแฟนแล้วมีปัญหาคู่รักก็อยู่ไกลอันนั้นน่ะจะส่งปัญหานะคะอันนั้นจะส่งปัญหาเพราะว่าบางท่านน่ะ คู่รักอยู่ไกลการติดต่อกันอะไรกันการคุยกันมันก็ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะเวลาก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะอันนั้นอาจจะเกิดปัญหาด้วยทีนี้มาดูกันนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีกุมค่ะ คบซ้อน การคบซ้อน การมีทางเลือกใหม่ ที่รู้สึกว่าเขาไปให้ใจนะคะหรือเขามีอะไรที่เขาเอื้อประโยชน์ต่อกันหรือส่งเสริมกันได้ปัจจุบันของเขาที่เป็นแบบนี้ นะคะแล้วเราก็มองว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ว่า เป็นสไตล์แบบ ไม่ได้มายึดติด นะคะเป็นสไตล์ไม่ได้มายึดติดหรือเขายังอยากมีอิสระกับตัวเองอยู่ก็หมายถึงว่าเขามีสิทธิ์มีโอกาสไปเลือกเริ่มต้นคุยกับคนอื่นหรือคบใครบางคนนะคะเป็นทางเลือกของเขาโดยที่เขาทำอะไรเขาไม่คิดหรอกค่ะบางท่านอยู่ไกลกันเขาก็มีสิทธิ์ทำนะคะสิทธิ์ของเขามันผิดหรือถูกอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่สิทธิ์ของเขาที่เขาคิดว่าเขามีสิทธิ์ทำเขาทำขึ้นมานะคะมันมีการพูดคุยกันกับคนอื่นอยู่ค่ะนะคะโดยที่เขาก็อยากจะลองของใหม่เอาง่ายๆนะคือการอยากจะลองของใหม่ได้นะคะการอยากจะเริ่มต้นใหม่ได้ตรงนี้คือประเด็นของเขา อาจจะเป็นเพราะสาเหตุคุณกับเขามันไฟกันหรือสองคุณกับเขาคบกันแล้ว มันบ่งบอกถึงความจืดจางไหมล่ะคบกันน่ะเวลามันผ่านไปยาวๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรมาตีตาจองกันนี่นะคะมันก็เหมือนหมายถึงว่ามันจืดจางได้นะคะหรือมันไม่มีอะไรพัฒนาเขาต้องการโอกาสใหม่ๆนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ชัดเจนมากแล้วล่ะ ว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทางเลือกนะคะหรือความรักถ้าคุณไปเป็นส่วนเกินเขานะหมายถึงคุณไปเป็นมือที่3 นะคะเขามีคนของเขาอยู่ค่ะเขากับคุณมันเป็นความพึงพอใจความเสน่หาต่อกันเท่านั้นหรือไม่แต่ถ้าให้ความชัดเจนเขายังไม่มีความพร้อมอะไรใดๆที่จะชัดเจนกับคุณ นะคะหรือต่อให้คุณกับเขาเป็นตัวจริงก็หมายถึงอะไรล่ะยิ่งเป็นตัวจริงก็ยิ่งเบื่อจืดจางอย่างเงี้ยมันคือโอกาสของเขาอะทางเลือกใหม่ที่เขาอยากจะ มีสีสันกับตัวเองอยากจะลองของแปลกอยากจะลองของใหม่อะไรใดๆก็ได้ความพึงพอใจความสบายใจนะคะเขาอาจจะอยากจะไปลองของใหม่โดยที่เขาก็ไม่ได้ว่าต้องไปคาดหวังอะไรมากนักอารมณ์ประมาณนั้นแบบนั้นก็ได้นะคะนี่คือคนของคุณนะ ทีนี้ค่ะมาดูกันนะคะ ในใจของกุมค่ะ ความรักที่ต้องอึดอัดความรักที่ต้องปกปิดความรักที่ต้องปิดบังแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณมีศัตรูหัวใจเนี่ย แต่คุณก็ยังมอบใจบางคนรู้อยู่แล้วแต่มอบใจมอบรักนะคะเพื่อว่าสักวันหนึ่งเวลามันผ่านไปผ่านไปอ่ะเขาจะรู้ถึงความรู้สึกของคุณหรือเขาจะให้ค่ากับความรู้สึกของคุณหรือเขาให้ค่าตัวคุณแต่ตรงนี้นะคะมันเป็นความพยายาม ความพยายามที่มันไร้ขอบเขตความพยายามที่ไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า นะคะแล้วก็มองว่าณปัจจุบันคุณเริ่มกลับมาทบทวนแล้วล่ะเพราะคุณรู้สึกได้อะว่า คุณรู้สึกได้ว่าความรักตรงนี้ มันไม่มีขอบมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆมันไม่มีขอบเขตจริงๆหรือหมายถึงว่ามันไม่มีความชัดเจนจริงๆนะคะมันไม่มีความชัดเจนจริงๆแล้วก็ใครก็ตามที่รู้สึกได้ว่าความรักตรงนี้ มันเป็นความรักของความเสน่หาต่อกันเท่านั้นอ่ะมันเป็นความรักที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีพันธะอย่างเงี้ยจะให้มาชัดเจนต่อกันบางท่านรู้สึกแล้วว่ายากแล้วเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะหรือบางท่านคุณรู้สึกได้ว่าเขาไปแอบคบซ้อนคุณก็ได้ต่อให้คุณเป็นตัวจริงเสียงจริง นะมีการแอบคบซ้อนมีการไปรับรู้มีการไปจับโปะได้ว่าเขาคนนั้นอ่ะมีอะไรซุกซ่อนอยู่มีอะไรปิดบังคุณอยู่นะคะหรือเขาไปมีพันธะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นอยู่นะคะอันนี้เรามองว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณรับทราบและบางท่านก็คาดหวังเขาจะเคลียร์ นะคะคาดหวังว่าเขาจะมาเคลียร์กับคุณหรือคาดหวังว่าเขาจะกลับมาหาคุณอะไรใดๆก็แล้วแต่แต่การคาดหวังของคุณเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงคนที่แค่คาดหวัง นะคะมันอยู่ในช่วงคนที่แค่หวัง นะคะ เหนื่อยนะคะความรักตรงนี้ คุณจะรับทราบเลยอะค่ะว่าตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆและการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ก็คือรักใหม่ ตอนแรกนึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับรักใหม่แต่ตรงนี้มันฟ้องขึ้นมาให้แล้วว่ารักครั้งใหม่ นะคะคนใหม่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเป็นคุณเป็นผู้กระทำก็หมายถึงว่าเป็นฝ่ายคุณเองนี่แหละที่อยากจะลองเลือกรักใหม่ นะคะ โอเค ตำแหน่งความรักไปสลับตำแหน่งกันได้นะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ เขาคนนั้นของกุมค่ะ ปัญหาความชัดเจนมันไม่มีนะสิในใจของเขาอะที่เขาบอกอะ หรือชาวราศีกุม คุณอยากจะได้รับความชัดเจนกับเขาไหมหรือก่อนหน้านี้คุณคะยั้นคะยอคุณถามเขาบ่อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือคุณต้องการความชัดเจนกับเขาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับการให้ความชัดเจนกับการจบกับคุณเขาเลือกการจบกับคุณค่ะนะคะตรงนี้คือชัดเจนมากๆคำตอบที่เขาให้มา ส่วน เขาบอกมาว่าเขาก็ไม่คิดจะเคลียร์นะเพราะเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้อยู่แล้ว นะคะแล้วเขาก็ไม่มีเหตุมีผลที่จะต้องมาคุยกับคุณด้วยว่าทำไมเขาไม่มีความชัดเจนให้กับคุณได้นะคะตรงนี้เขาก็อาจจะไม่ได้มาชี้แจงแถลงไขหรอกแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดในใจของเขาตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวค่ะเขาต้องการทางเลือกอื่นค่ะไม่ว่าทางเลือกอื่นของเขาจะเป็นใครก็ตามแต่เขาต้องการทางเลือกอื่นถึงแม้ว่าเขาอาจจะรับรู้ว่าโอเคคุณกับเขารักกัน ไม่ใช่คุณกับเขารักกัน คุณรักเขายังไงก็ตามแต่เขาก็ต้องการทางเลือกอื่นนะคะการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้น นะคะ นี่คือในใจของเขาที่เขาอยากจะบอกนะรู้สึกว่าทางเลือกอื่นเนี่ยที่เขาไปคุยกันอยู่ มีให้ค่าเขาด้วยนะคะ มีผลประโยชน์กับเขาด้วยทางเลือกใหม่ของเขาเนี่ย น่าจะมีผลประโยชน์ค่ะ สายเปย์อะไรใดๆก็ได้อุปถัมภ์อะไรใดๆก็ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายก็เถอะหรือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงแต่รักครั้งใหม่มีการเอื้อกันมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะนั่นคือทางเลือกใหม่ส่วนคุณ นะคะเราก็มองว่ามันเป็นความรักที่ มันไม่ได้มานั่งตีตาจองอะบอกแล้วว่าเขาไม่สามารถให้เคลียร์ให้ความชัดเจนกับคุณได้และเขาก็ไม่มีเหตุมีผลที่จะต้องมาคุยด้วยว่าอ่ะ ทำไมเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนนะคะตรงนี้เพราะว่าหนึ่งเขามีทางเลือก ก็คืออีกหนึ่งบุคคลเข้ามาแทรกระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่ถ้าไม่ใช่อีกหนึ่งบุคคลเข้ามาแทรกระหว่างคุณกับเขาเรามองว่าความรักระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องผลประโยชน์มันมีเรื่องของ การห่างเหินมันมีเรื่องของ เชื้อชาติศาสนาหรือวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันค่อนข้างจะแตกต่าง นะคะ การตัดสินใจมาจัดการความรักจัดการใจของตัวเอง มันคืออารมณ์เหมือนกับว่ามันคืออารมณ์ของคุณอะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอะนะคะการตัดสินใจตรงนี้มันเป็นการตัดสินใจที่คุณจะต้องมาจัดการกับตัวเองนะคะ ว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณกับเขามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วก็โดยเฉพาะใครก็ตามที่คุยกับคนไกล นะคะการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นการพัฒนามันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะคะและอีกหนึ่งอย่างค่ะชาวราศีกุมนะคะบางเคสนะคะบางเคสนะ บางเคสจะมองว่า คุณจะรู้สึกได้ว่าเปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนแปลงก็ดีนั่นคือบางเคสเราก็ได้มาจัดการชีวิตของเราได้เราก็จะได้ move on ได้นะคะในบางเคสคิดแบบนี้นะคะ ส่วนในบางเคส อยากจะให้โอกาสที่เขามาเคลียร์ นะคะอยากจะรอโอกาสมาเคลียร์หรือรอการที่เขาต้องมาเคลียร์อะไรเลยกับคุณเพราะว่าบางเคสอยู่ร่วมกัน นะคะมีเรื่องของการเคลียร์ธุรกรรมร่วมกันมีเรื่องของการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะคะบางเคสก็เป็นการรอเคลียร์เพื่อ เราก็มองว่าเป็นการเคลียร์เพื่อทางใครทางมันนะคะเพราะคุณรู้สึกว่า คุณรักเขาแต่ค่าเขาไม่เคยรู้คุณค่าของคุณเลยค่ะนะคะไม่เคยรู้คุณค่าเสียเวลามามากที่ผ่านมาเสียทั้งใจเสียทั้งเวลานะคะเวลาชีวิตของคุณมันยังมีนะคะตรงนี้ มาดูชาวโสดค่ะ ชาวโสดราศีกุมเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ ชาวโสดช่วงนี้ ว้าว ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนสุภาด้วย นะคะดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย นะคะความสุขความเจริญความสำเร็จ ของชาวราศีกุมกำลังจะเริ่มต้น แล้วก็ชาวราศีกุมเราก็มองว่าในไม่ช้าไม่นานคุณกำลังจะได้พบความสุขในเรื่องของความรัก นะคะเราก็มองว่าเป็นแบบนี้แต่บางท่านนะคะบางท่านมีคุยอยู่แล้วนะคะมีคุยอยู่แล้วอาจจะเป็นช่วงของการที่การคุยของคุณมันเริ่มพัฒนาเริ่มมองเห็นเริ่มความชัดเจนเริ่มมีความคิดว่า มันจะต้องชัดเจนต่อกันได้แล้วแหละนะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้แต่ถ้าใครยังไม่มีค่ะรักมาค่ะเงินมาค่ะโชคมา จะได้พบรักรักที่เอื้อประโยชน์รักที่ส่งเสริมรักที่อุปถัมภ์รักที่จะสร้างความก้าวหน้าหรือสร้างความเจริญร่วมกันนะคะชาวโสดนะคะมีความรักที่เข้ามาเอื้ออุปถัมภ์คุณด้วยนะคะตรงนี้เพศตรงข้ามเข้ามาแล้วใครเพศที่3เพศที่4ก็หมายถึงคุณก็จะได้ใครสักคนหนึ่งแหละที่จะเข้ามาส่งเสริมคุณเอื้ออุปถัมภ์คุณนะคะคู่ตัวจริงไหมตอนนี้คุณกำลังจะพบเจอคู่ตัวจริงแล้วอะชาวราศีกุมคนโสดมีเฮนะเนี่ยรู้สึกเป็นราศีที่2มั้งที่เปิดได้ไพ่แบบนี้ นะคะความรักครั้งใหม่ค่ะนะคะแฮปปี้มากๆเลยค่ะชาวราศีกุมและอาจจะหมายถึงการชัดเจนในอนาคตวันข้างหน้านะคะโดดเด่นมากๆคนโปรไฟล์ดีไหมน่าจะเป็นคนโปรไฟล์ดีพอสมควรหรือบางท่านได้คนมีตำหนิก็ไม่เสียหายได้คนไกลกันได้คนมีความแตกต่างกันก็ไม่เสียหายนะคะดวงชะตาก็ฟ้องมาอยู่แล้วค่ะว่าต่อไปนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณมีความสุขนะชาวโสดโดดเด่นมากๆแล้วเราก็มองว่าชาวโสดเผลอๆคุณกำลังจะ lucky game และ lucky love ด้วยนะการเปลี่ยนแปลงงานก็เกิดขึ้นการได้งานใหม่ๆก็เกิดขึ้น การพบรักที่ทำงานใหม่ก็น่าจะมีโอกาสได้ด้วยเช่นกันนะคะตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาส หรือการติดต่ออะไรใดๆอย่างเงี้ยนะคะ ติดต่อการค้าติดต่อธุรกิจก็จะได้พบรักนะคะบางคนได้พบอายุแตกต่างก็ไม่เสียหายนะคะบอกไว้นิดนึงว่าอายุแตกต่างก็ไม่เสียหายแต่ในบางเคสคนที่เข้ามา ไม่รู้เป็นใครที่เคยรู้จักเก่าก็มีที่เขาแบบว่าเขารอโอกาสอยู่ก็ได้นะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะยังไม่โสดสนิทหรือก่อนหน้านี้เขาแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้เขาอยากจะมาจีบคุณอย่างเงี้ยอยากจะมาแสดงความในใจของคุณกับคุณได้ด้วยนะคะความรักนะคะ โอเคสุดท้ายแบบว่าคำตอบอะจะลองสักตั้งหนึ่งดูนะแอบชอบมานานแล้วอย่างเงี้ยจะลองเปิดเผยละจะลองจีบสักครั้งหนึ่งหรือจะลองเปิดเผยตัวตนว่าอ่ะชอบคุณจริงๆนะคะก็เกิดขึ้นได้และในบางเคสถ้าไม่ใช่เพื่อนเก่ากิ๊กเก่าก็อาจจะหมายถึงว่าพรหมลิขิตเก่าๆค่ะ นะคะคู่รักพรหมลิขิตเก่าๆจะเข้ามาเช่นกันค่ะนะคะ โอเค แอบชอบมานานปิดปากเงียบถ้าใครที่เป็นคนรู้จักเก่าๆ นะฮะสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องมาโคจรเจอกัน นะคู่ที่มีบุญทำกรรมแต่งร่วมกันสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องโคจรมาเจอกัน นะฮะเพื่อนเก่าได้อะไรใดๆก็ได้ที่เคยห่างหายหายสับสูญกันไปอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสด้วยนะคะก็จะมีโอกาสส่วนใครที่แบบว่า ใครที่ เพิ่งจบเพิ่งเจ็บ เรามองว่าเขารู้นะว่าคุณไม่เปิดใจถ้าเขามาชอบคุณตอนนี้ เขาต้องใช้ความพยายามอย่างสูงมากเลยค่ะ นะคะที่จะทำให้คุณยอมรับอะไรง่ายๆอ่ะเพราะเรามองว่าเขาก็คาดหวังถ้าคุณไม่เปิดใจก็เป็นกัลยาณมิตรก็ดีนะคะหรือคุยกันไปเรื่อยๆนะคะหรือคุยกันไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะมีหวังอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยค่ะนะคะชาวราศีกุม รักครั้งใหม่ค่ะ ชาวราศีกุมกำลังจะได้พบเจอคู่นะคะชาวราศีกุมคู่พรหมลิขิตเก่าๆคู่อายุแตกต่างได้ นะคะหรือหมายถึงอะไรคู่รักเก่าได้อย่าลืมนะคะปลายเดือนนี้ปลายเดือนเมษา ดาวพฤหัสจะย้ายมาได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์นะคะชาวราศีกุม คุณอาจจะมีโอกาสได้สร้างเนื้อไม่ใช่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว มีโอกาสด้วยพบรักความสุขความสำเร็จก็มาด้วยโชคมาแล้วรักครั้งใหม่มาแล้วนะคะแต่มองว่าตรงนี้1บางท่านได้คู่รักอายุแตกต่าง2คู่พรหมลิขิตเก่าหรือแม้แต่คนที่เคยรู้จักกันที่แอบชอบกันมาก็จะได้เก่าๆเข้ามาด้วยหรือตรงนี้ใครก็ได้นะคะเป็นใครก็ได้ ต่างเชื้อชาติได้ต่างศาสนาได้นะคะมีความแตกต่างได้ตรงนี้จะเกิดโชคในเรื่องของความรัก คนมีตำหนิก็ยังได้เลยนะคะตรงนี้จะเกิดโชคในเรื่องของความรัก15วันนี้นะคะใครที่กำลังมีข่าวดีในเรื่องของความรักก็ขอแสดงความยินดีมากๆเลยค่ะนะคะเพราะว่าคุณกำลังจะได้ทั้ง Lucky in Game และก็ Lucky in Love ด้วยนะคะในเรื่องของความรักรักทางไกลก็ยังได้ นะคะรักทางไกลก็ยังได้ มาดูกันนะคะรักเก่าๆรักสมัยเด็กอย่างเงี้ยก็ได้เพื่อนเก่าๆอย่างเงี้ยที่เขาแอบชอบมายาวนานแล้วก็ปกปิดปิดเงียบอย่างเงี้ยนะคะอยากจะเปิดเผยตัวตน คนใกล้ตัวอย่างเงี้ยเพื่อนได้หมด ถึงโอกาสแห่งความรักแล้วค่ะอะไรต่างๆนานาที่คุณรู้สึกว่ามันสายเกินแก้แล้วสายเกินไปแล้ว สมควรแก่เวลาที่เราจะต้องเริ่มต้นใส่หาความสุขใส่ตัวเองแล้วสมควรแก่เวลาแล้วฤดูเปลี่ยนแล้วความรักใครเปลี่ยนแปลงก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะในเรื่องของความรักของชาวกุมพบรัก นะคะ ถึงเวลาของคุณนะที่คุณจะได้ใครสักคนหนึ่งอะที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่า นี่แหละ คือโอกาสของตัวเองโอกาสของคุณนะคะเป็นความรักที่ดีไหมเป็นความรักที่ดีงามมากๆนะคะและบ่งบอกถึงความเป็นคู่แท้ ในไพ่เขาขึ้นมาให้แต่ในเรื่องของความเป็นจริงกับคู่แท้ไม่รู้มีจริงเปล่านะคะเอาง่ายๆคุณน่าจะได้มีความสุขความสำเร็จทั้งเรื่องของความรักและก็ Lucky Game ด้วย นะคะความเจริญมาด้วยพบคู่ความเจริญคู่ส่งผลความเจริญใดๆก็ได้คู่ที่เหมาะสมได้คู่ที่คู่ควรได้นะคะตรงนี้บ่งบอกของชาวราศีกุมที่คุณกำลังจะพบรักแล้วนะคะในไม่ช้าไม่นานนี้ใครที่ยังไม่พบก็จะมีโอกาสได้พบใครพบนะคะเผลอๆความรักครั้งนี้คุณจะได้ลงเอยคุณจะได้แต่งงานนะคะ โอเคนี่ก็คือเรื่องราวความรักของชาวราศีกุม15วันสั้นๆค่ะราศีกุม <coughs> มีโอกาสรับทรัพย์จากเงินก้อนด้วยนะ อะไรก็แล้วแต่ที่ชาวราศีกุมเคยเจอมาไม่ดีไม่ดีหนักๆหน่วงๆมาเนี่ย นะคะ ดาวเสาร์อ่ะ เขามาทับรักคุณเนี่ยเขามาเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอยู่แล้ว ให้ชีวิตของคุณมันเดินไปในถูกที่ถูกทางถูกต้องนะคะตรงนี้บอกไว้นิดนึงแต่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุสุขภาพร่างกายนะคะคนใกล้ตัวได้ตัวตนของคุณได้นะคะระมัดระวังนิดนึงการผ่าตัดผ่าเจาะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณ FC ที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะแล้วก็ FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยก็ขอขอบคุณด้วยใจทุกท่านเลยค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะได้รับทรัพย์ได้รับโชคได้รับความสุขได้รับพลังที่ดีๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ